Mitsubishi F-1 ถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของประวัติศาสตร์การบินรบสมัยใหม่ของญี่ปุ่น เครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่โจมตีเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของญี่ปุ่น ในการพัฒนาเทคโนโลยีการบินด้วยตนเอง หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองการเปิดตัว เอฟ หนึ่ง นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ญี่ปุ่นก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมการบินทหาร การออกแบบและพัฒนา การพัฒนา เอฟ หนึ่ง เริ่มต้นจากความร่วมมือของบริษัท Mitsubishi และคาวาซากิ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครื่องบินขับไล่โจมตีที่สามารถทำงานได้ทั้งในภารกิจ สนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด และการโจมตีทางทะเลตัวเครื่องถูกออกแบบ ให้มีขนาดกระทัดรัดคล่องตัวและสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายการนำเทคโนโลยีจากเครื่องบินฝึกขั้นสูงที สอง มาต่อยอดทำให้ เอฟ หนึ่ง เป็นเครื่องบินที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งและเชื่อถือได้ สมรรถนะและความสามารถ Mitsubishi เอฟ หนึ่ง ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ที่ให้กำลังขับสูง ทำให้เครื่องสามารถทำความเร็วได้ในระดับเหนือเสียง มีระบบอาวุธครบครันทั้งจรวดนำวิถีอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ รวมถึงอาวุธต่อต้านเรือรบ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของ เอฟ หนึ่ง เนื่องจากญี่ปุ่น มีความต้องการเครื่องบินที่สามารถป้องกันภัยทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ บทบาทในกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่น เอฟ หนึ่ง เริ่มเข้าประจำการในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง หลายทศวรรษแม้ไม่ได้เข้าร่วมในสงครามจริงแต่เครื่องบินรุ่นนี้ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศญี่ปุ่น โดยเฉพาะในบทบาท การฝึกซ้อม การลาดตระเวนและการป้องกันพื้นที่ชายฝั่งทะเล ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การพัฒนา เอฟ หนึ่ง ช่วยผลักดันให้ญี่ปุ่น สามารถพึ่งพาตนเองในด้านการออกแบบและสร้างเครื่องบินรบได้มากขึ้นแม้จะได้รับอิทธิพลจากการออกแบบของชาติตะวันตกแต่การนำความรู้และเทคโนโลยีเหล่านั้น มาประยุกต์ใช้เองถือว่าเป็นการสร้างหลักฐานสำคัญต่อการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ เช่น เอฟ สอง ในเวลาต่อมา สรุป Mitsubishi เอฟ หนึ่ง ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพในยุคของมัน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและความมุ่งมั่นของญี่ปุ่น ในการสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศ ด้วยตนเองด้วยประสบการณ์จาก เอฟ หนึ่ง ญี่ปุ่น สามารถก้าวต่อไปสู่การพัฒนาเครื่องบินที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ทำให้ เอฟ หนึ่ง กลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์สำคัญของอุตสาหกรรมการบินทหาร